นางเอ๋ย พี่สิลาจากน้องกับต่าวเคหัง ป่าสิลาวังเวินเซินไปอยู่คือหุ่ง ทุ่งสิไลลาฟ้า สาหนองสิลาบัว ฮวกสิลาแม่น้ำ นางน้องคอยอยู่ดีแน่เด้อนางเอ๋ย สิบนิ้วน้อยๆของแอดลดากล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลเช้าวันที่สิบสองมีนาคมเนาะค่ะพี่น้อง เหลืออีกสี่มื้อเนาะค่ะก็สิถึงมื้อที่เฮารอคอยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งค่ะว่ามื้อนี้แอดมีแนวทางมาฝากพี่น้องอิหยังแหน่เนาะค่ะ ผู้ใดรอเลขมหาเฮงมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะเลขแม่บุญกำแพงเพชรงวดที่ผ่านมาให้แลนเก้าเข้าที่ศูนย์ห้าเก้าเนาะค่ะพี่น้อง เลขลับหลุดกองสลากคนล่าหวย รีบหาซื้อไว้ทะเบียนรถนายกเนาะค่ะ หลายสำนักหลายอาจารย์ค่ะพี่น้องคะ ก่อนสิเข้าไปรับชมแอดก็ฝากนิ้วมือของท่านผู้ชมทุกท่านที่ยังบ่ทันได้กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ จิ้มให้แอดได้เด้อค่ะพี่น้องคะ เข้าไปเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะ เข้ามาประเดิมแนวทางแรกของทะเบียนรถนายกเนาะค่ะ รีบหาซื้อไว้ทะเบียนรถนายกเนาะค่ะพี่น้อง ทะเบียนรถเพิ่นค่ะ ห้าแปดหนึ่งเจ็ด ค่ะ สิบหก เดือนสาม หกห้า นะจ๊ะเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็สามารถจับวินตามใจชอบเลยค่ะพี่น้องคะ คันมักคันชื่นชอบกะตามบ่มักกะปล่อยผ่านเนาะค่ะ สำหรับแนวทางหนึ่งเจ็ดกะเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ มีหลายอาจารย์ให้คือกันเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮาไปต่อกันที่แนวทางของลุงเสริมเนาะค่ะ คู่มือในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ สิบหก มีนาสองห้าหกห้า เด่นบนค่ะ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ เนาะค่ะ รับประกันคุณภาพค่ะ ชุดเด่นบน สาม ตัว หนึ่ง ชุดค่ะพี่น้องคะ แปดห้าหนึ่ง ค่ะ เพิ่นให้เด่นชุดเดียวเนาะค่ะพี่น้อง ก็แสดงว่าสองโตวของเพิ่นก็ต้องเน้นหาหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะขอขอบคุณแนวทางนำค่ะพี่น้องคะ ทุกแนวทางเนาะค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้อง พอเฮามักตัวเลขเนาะค่ะ รับชมข้อมูลให้เพลิดเพลินหัวใจเนาะค่ะพี่น้องคะ ไปต่อกันที่แนวทางหวยใต้ดินเนาะค่ะ เด่นบนตัวเดียวมาแน่ๆเนาะค่ะ เด่นที่หนึ่งค่ะพี่น้อง ชุดสามตัวหนึ่งหางค่ะ แปดหกหนึ่ง สองตัวเน้นๆค่ะ หกหนึ่งค่ะพี่น้อง แนวทางนี้ก็ชนหลายสำนักเนาะค่ะ รวมทั้งแนวทางคุณปอสาริกาน้ำค่ะพี่น้อง เข้าไปต่อกันที่แนวทางของอาจารย์เพชรไพลินเนาะค่ะ งวดวันที่ สิบหก มีนา สองห้าหกห้า เด่นบนที่ห้าวิ่งห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ แปดห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งค่ะ มาคู่โต๊ดบนร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าหนึ่ง เม็ดเดียวค่ะพี่น้องคะ ไปต่อกันที่คนเมืองเหนือเนาะค่ะ รัฐบาลไทยชุดสามตัวค่ะ สี่สองแปด สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์แปด เนาะค่ะ ชุดสองตัวค่ะ หนึ่งแปด สองแปด สามแปด เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าเจ็ด และเก้าแปด ค่ะพี่น้องคะ ไปต่อกันที่แอดบุญบุญค่ะพี่น้องคะ รัฐบาลไทย สิบหก เดือนสาม หกห้า สามตัวเม็ดเดียวค่ะพี่น้อง หนึ่งเก้าหก สองตัวค่ะ เก้าหก หนึ่งหก และหนึ่งเก้าเนาะค่ะ ส่วนตัวแอดเองเนาะค่ะ แอดกะมักหนึ่งเก้าเนาะค่ะ เพราะว่าเป็นเลขทะเบียนรถของแอดเนาะค่ะ แอดก็น่าสิซื้อตัวนี้เนาะค่ะพี่น้อง ส่วนทะเบียนรถของแอดเนาะค่ะ เพิ่งได้ป้ายขาวมาเนาะค่ะพี่น้องคะ สี่หนึ่งเก้าเนาะค่ะ เลขท้ายเพิ่นเนาะค่ะ แอดกะน่าสิจัดชุดนี้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่า กะบ่จัดหลายค่ะพี่น้องคะ เพราะว่ามาหวยฮานอยกับหวยลาวแทบทุกมื้อค่ะพี่น้องคะ กะได้เก็บเล็กผสมน้อยจากตรงนี้แล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮาไปต่อกันที่เลขมหาเฮงค่ะพี่น้อง งวดวันที่ สิบหก เดือนสาม หกห้าค่ะ ชุดสองตัว ศูนย์เก้าเจ็ดหก ค่ะ แนวทางนี้ยังบ่หลุดเด้อค่ะพี่น้องคะ เข้ามาติดๆกันค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่รอเป็น เอฟ ซี ของเลขมหาเฮงกะมาแล้วค่ะพี่น้องคะ แนวทางงบน้อยด้วยค่ะ เฮามาตามต่อกันที่เสือสั่งฟ้าเนาะค่ะ ชุดเต็มเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งชุดสองโตเพิ่นก่อนค่ะ สี่แปด ห้าแปด ห้าเจ็ด ศูนย์แปด และห้าสี่ มีหาหางน้ำกันค่ะ สามตัวสี่หางค่ะพี่น้อง ห้าสี่แปด เจ็ดสี่แปด ศูนย์ห้าแปด เจ็ดห้าแปด เนาะค่ะ แนวทางเพิ่นกะงามอยู่ค่ะพี่น้องคะ คันถึกอกถึกใจผู้ใดกะอย่าลืมแคปไว้ค่ะ บ่มักกะปล่อยผ่านเนาะค่ะพี่น้องคะ ทุกอาจารย์ทุกสำนักมีหลุดมีเข้าเนาะค่ะพี่น้อง โปรดใช้ดุลพินิจเยอะๆเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮามาตามต่อกันที่เลขเทวาโชคลาภเนาะค่ะ คู่โต๊ดสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งค่ะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สามเจ็ดสามเก้าเนาะค่ะ แนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ถ้าสี่คู่โต๊ดไม่มาให้จัดหกห้าแปดจะมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาตามต่อค่ะ แอดไมมินเนาะค่ะ สิบหกเดือนสามหกห้าชุดสามตัวค่ะ เจ็ดหนึ่งหก เก้าห้าสาม เก้าสามเจ็ด สองตัวค่ะ หนึ่งหก สามห้า และสามเจ็ด คนเดิมที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเนาะค่ะ ขอขอบคุณทั้งสองแนวทางค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อกันยาวๆกันที่ชุดเต็มคนล่าหวยเนาะค่ะพี่น้องคะ แนวทาง สิบหก เดือนสาม หกห้า ค่ะ สี่ศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด สองศูนย์ สองแปด และ หกศูนย์ เนาะค่ะ แนวทางล่างเด้อค่ะพี่น้องคะ เข้ามาตามต่อกันที่คนรักงูเนาะค่ะ แนวทางสุดปังค่ะพี่น้องคะ สุดสามโตเพิ่นค่ะพี่น้อง งบบ่หลายก็ซื้อได้เนาะค่ะพี่น้อง ห้าบาท สิบบาทเนาะค่ะ ถืกโตดถืกตรงก็ยังดีเนาะค่ะพี่น้อง ศูนย์สองหนึ่ง ศูนย์สองสี่ เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดสี่ เนาะค่ะพี่น้อง สิบหก มีนา สองห้าหกห้า รอผลค่ะ เฮามาตามต่อเลขลับกองสลากเนาะค่ะ งวดวันที่ สิบหก มีนา สองห้าหกห้า ค่ะ รางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ ชุดสามโตเพิ่นค่ะ หกแปดสาม แปดหกแปด แปดสามหกแปด และ แปดแปด สองตัวล่างค่ะ หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด และ สามเจ็ด เนาะค่ะ แบ่งปันฟรีทุกงวดค่ะพี่น้องคะ มื้ออื่นเนาะค่ะพี่น้อง แอดก็สิมีแนวทางเก่าวนคละกันเนาะค่ะ พออ่านมาตั้งแต่ต้นงวดเนาะค่ะ ที่แนวทางที่สุดปังเนาะค่ะ เพื่อพี่แม่พี่น้องลืมเนาะค่ะ อาจสิตกหล่นไปได้ แอดก็สิทยอยวนให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาตามต่อแนวทางของอาจารย์พี่ค่ะพี่น้อง บน หกเจ็ด หกแปด เจ็ดห้า เจ็ดแปด ล่างค่ะ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เนาะค่ะพี่น้อง แนวทางนี้ก็เข้าดีคือกันค่ะพี่น้อง แต่แนวทางเพิ่นกะสิหลายโตแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาตามต่อกันที่แนวทางของเจนุกบารมีมหาเฮงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางเพิ่นกะหลุดน่าสิสามงวดได้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะข้อมูลผิดแอดกะขอโทษเนาะค่ะพี่น้อง ชุดสามตัวเพิ่นค่ะ แปดหนึ่งเจ็ด ค่ะ สองตัว หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด และ แปดเก้า เนาะค่ะ แนวทางเพิ่นกะชนกับทะเบียนรถนายกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาตามต่อกันที่แนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะค่ะ แนวทางบนเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ ให้เด่น ห้า และ แปด ค่ะ หนึ่งห้ สองห้า หกห้า เจ็ดห้า เก้าห้า สองแปด เจ็ดแปด และเก้าแปดค่ะ เพิ่นเน้นให้สี่หางเด้อค่ะ หนึ่งห้า เจ็ดห้า เก้าห้า เจ็ดแปด ชุดสามตัวสามหางค่ะพี่น้อง สองเจ็ดห้า สี่เจ็ดห้า หกเจ็ดห้าค่ะ ไปต่อล่างเพิ่นค่ะพี่น้อง หกและห้าคือตัวเด่นเนาะค่ะพี่น้อง สองหก สี่หก เจ็ดหก เก้าหก ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าเนาะค่ะ ตัวเน้นเพิ่นวงกลมสีแดง สองหก ห้าเจ็ด เจ็ดหก ห้าเก้าเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางเพิ่นหลายแต่เพิ่นก็เน้นให้เนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็เฮาก็มาเบิ่งข้อมูลตัวแล่นเนาะค่ะ ว่าวิเคราะห์แนวทางแล่นตัวใดมาแรงเนาะค่ะ เฮาไปเอาไปเกาะกับเลขในใจเฮาก็ได้ค่ะพี่น้องคะ บ่ต้องตามเพิ่นทุกแนวทางก็ได้ค่ะ เฮามาปิดท้ายรายการกันที่เลขแม่บุญกำแพงเพชรเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางเพิ่นงวดที่ผ่านมาให้แล่นที่เก้าเข้าที่ศูนย์ห้าเก้าเนาะค่ะพี่น้องคะ เฮามาตามต่องวดนี้ค่ะ เลขแม่บุญกำแพงเพชรเนาะค่ะ สิบหก มีนาหกห้า วิ่งบนที่แปดค่ะ เน้นๆเจ็ดหนึ่งแปดเนาะค่ะ ชนเลขนายกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่เป็นตัวกลับซื่อๆเนาะค่ะพี่น้อง ชุดร่องเพิ่นค่ะ หนึ่งแปดสี่ค่ะ ล่างวิ่งที่หนึ่งและแปด หนึ่งแปด และแปดสี่เนาะค่ะพี่น้องคะ แนวทางแปดสี่กะมีหลายสำนักหลายอาจารย์ให้หลายคือกันค่ะพี่น้องคะ ฝ้าวส่งการบ้านกันก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ตอนเที่ยงกว่าๆเนาะค่ะพี่น้อง เจฟองเบียร์เพิ่นสิปล่อยแนวทางเพิ่นแล้วเนาะค่ะ อาจสิหาบ่พ้อเนาะค่ะ อาจสิเป็นเลขชนกันก็ได้เนาะค่ะ เฮามักตัวใดส่งไปก่อนเลยค่ะพี่น้องคะ อย่าลืมเด้อค่ะ มื้อนี้เที่ยงครึ่งค่ะ กะเจฟองเบียร์ปล่อยแนวทางเพิ่นเนาะค่ะ จากกลุ่ม วี ไอ พี เนาะค่ะ รอติดตามทางช่องแอดเลยค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนัก ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วพบกับแอดใหม่คลิปต่อไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ